ย้ยวสิผาไป่างไปส้มอันขอกแบะวดนนี้นอกวนนี้เป็นกำลังปลูกหงาอยาอย่อไลเอาแม่น่ะ,ะไลเอา้แแอา,าแบ่จะกินมักทัวนเนาะ,ะอันนี้เพ่อนกับใส่น้ำบ้าด้านการเฮ็ดหน้าเป็นขขาเนียวเนี่ย พวกง่านเลยหน่อย่าก็เขาเจ้าเาตัวนั้นนี่มีแต่นกกับปีดตีเป็ดกับลายคือบุคลายเขาเขามาสื่อมือนะ khái thật là nổi, không <laughs> cái nội pet nội thêm mướt Cái nhu nhua ai vô thì để không phải thang gì để thì không hàng mà xài đấy rồi nào ขายเป็นโลเนาะแบบนี้โลหนึ่งแปดสิบพันเกียบแปดสิบพันกีบประมาณลอยลอยสี่สิบหุ่นบอกประมาณดอยสามสี่สิบบาทคุนเนาะต่อโลแพงกว่ามูกว่างูอ่ะอีกอันนี้ก็บกำลังทองอยู่เนาะทองใหญ่ๆตัวนี้หน่อยนี่งามแท้ เด้นี่ผู้ใดก็ดีอย่างนอ้เลยนี่เห็นถายที้ทีามาประเทศลาวกับเม่นเห็นตลอดนอ้ํามนุข้างกับลายเห็นการก,กำลังปูกห้าอยู่ ูกจาให้เบ้ให้หัวปูกง่ายแท้ปูกแบบโหยลงเด้อไอ,อ,อ้เนาเราว่าแต่ปูคือพักคืออันนี้เนี่ย<อ>เฮ็ดง่ายแท้ มันสิเกือยู่สวอหันโรมีห่าบอไหปหากินต่มไก่เคี้ยวคุนุ้มนั่นเนี่ยเราว่าหน่ะฟังนะฮะนันนีฟังนะ่ะ น้กิโต้ไปน้ำกิโต้โอ้ชาโนมใครมูกวะนี่รออไรกัเนี่ยเราเป็นอีหยังโอ้ยโอ๊ยตายตายแะสิส้นตาละเอา เบะก็วงพ่อเบะบ้าก็ดึงเข่าอยู่ต้นนี้มันยางก่อนเท่าไเมนบอกต้นนี้่าวค้นมาปลูกใขรมันเล้ว อันนี้หนุกดองเงี้ยจางมากเลยอันนี้จะคล้องเสียทุ่งกับเจนุ่นี่จะคล้องเนาะเศรษฐีด้วยที่สุดในมูบาอันเล้อเนี่ยฟูกปูกฟูก พาดไปที่ของกัติคุจอบบาดนีาไปเคอไร่้วมต้องให้ล่องน้ำกันอีกกว่าเขัดต้อนขัดตอนถ้าบีบจะไม่ไไรเอาบ่โอเอาสองทางกันที่สิะเอาจะคิดจะไรจะจังไรมาเดียงแบอยู่นาอ่นเนีมากมใก้มากอ๋ใหมากเขาเดียงแล้วเอาอ่ะได้ดีได้ดีมีคนสื่อตลอดบ่

ว่าอะไรว่าเอาเนาะผู้เงงๆนยฮะกบอกแผลแพ่นบอโป๊๊กอันเฮ็ดหน้าปี่นี่คล้ายเขาเลยแจ็คด่าเลยเป็นหน้าแท่งบ่อแมนคือจะเกี่ยวไปบางนึงเนี่ยโอ้ีนี่รูปรูป้เขาเจ้าพี่นี่ใด้เขาพี ไฟร้านสิบแปดประมาณสองหมื่นกว่าสองหมื่นกว่าบาทได้ก็นอนแกะขี้ลังเยอะแยะเยอ่เบะก็ออกดูดูดีดีหรอเออมันหาเดือนออกทนึงดีหาเดือนออกทนึงอันนี้ที่เห็นอยู่นี่กับโบแมนอีกครั้งนาะมิเต่ีคิน อันนี้อันนี้เมียเมี่อำเภอโน่นนี่เมียเพี่อำเภออนเภอเมียเล็กน,อกน้อยซ้ำอันผ้ามาโนถาวรก็มีตาตาคนาละนี่เดีด๋วยวไปร่วมกิจกรรมกันเดี๋ยวไปกับซอยกันเดี๋ยซอยกันดีขึ้นยังนี่ไปกันเลยน้องไปกันไปอ๋อว่าแบบเมื่อฉันหวาน

เปลเดียวเาวไปกินต้มไก่เคี้ยวนะจากินแต่บอกินก็นยังเดือกนะ <c oughs> มันมเปนเดือกมันเปนมาเราเิเาตายมันจเอาบอค่อยดีดอนมาใส่กับปูกว้เหรอดีดอนอ,อันนี้มันกินโหนมันกินคอร์ดเจาะคอร์ดเก็บก็ต คนงานเป็นจางมากสองคนเนาะสองคนเนานนะไม่เห็อยูนี่ได้จักปีเนี่ได้จักปีเลยมนาะเออดียงเบะยูนี่ปีที่สามดพีนี่ปีที่สามงานนี่เปไรเนี่ยเอามาใส่มาปูเ,าเนี่ยมาแต่พ้นท้องเปนอเอาไก่ตอบหนึ่งที่ที่พันสื่อเขา วมือนี่ไรคล้ายมันบอกรงขึ้นกำลงสเลยงขึ้นสองนาดป้ายปลูกให้นึ่งคือมานี่อยากขยงายเอาขายแต่ชิปปลายด่านอี้ดิขายแต่ชิปปลายด่านแหลคุ้มค่าทว่าคุ้มค่าแลร่งขึ้นซื้อมากกับสอบเดียวซื้อมากซือากะไรเป็นที่้าวปลายสอบทับย

เนเกษตรบอกโจบก้นไม้จบก้นไม้เนี่ยแต่บุหูยองหูแต่อนผสมพันธุ์เบะกับหมูสองยางพันธนัดแห้เลิกดืนเตียงขึ้นกับบมาอยู่บนนอหนข้าแต่เสื่อมหมูเสื่อเบะใจใจมันเนอะมันจะใจร้ายได้จักมือมันจะสิเกิดปะเนี่ยมานคิดนึง thế nưng ăn típ phung ừ. nó ừ. xem nào mà bẹp nữa đỡ em bỏ bố đẻ xem nào mà chắc ừ. oh. ừ. nó nón phung đi xem nào hàng vẫn phung là gà phói nam ốc ừ tần hạng nóng thì tay bọc anh ơi anh ơi anh ơi nó ơi ออนนโอ้ต้นัำแพงนะฮนเขาขายจาังไรสอบละแสนมันมาดีออเอเขาปัน 5, ป้นน้ำปั่นเ <c oughs> ยสิปูปลาหลของดีเอาไปปู <c oughs> มันมีลาไหลวะลายจะได้ใครเดียวมันมีาไหรปูกมา <c oughs> หาสอสหาน่ลเขาหารอว่าต้มีหกสอบเนียดาเนาะเนียดา ลายปลายสำหรับคลิปนี้เขาก็าขอปิดคลิปไปซ้ำนี่เนาะมือ,องนาอ่ะไปว่ากันไหมลบไลค์ FB หวังราพอนฮ่า <c ười> <ะ> <c ười> แบ่ตัวหนึ่งกันแนมน้ำเลอะวันมันอยากส้นแข่งพ่อ